สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่าน และสวัสดีเด็กๆ ที่น่ารักทุกคนนะคะ คุณครูชื่อคุณครู Sudarat sitti
วันนี้เรามาร้องเพลงผลไม้กันนะคะเด็กๆ 水果
เรามามอง 水果 水果 แปลว่าผลไม้ เจ้าจือก็คือพุทรา 西瓜ก็คือแตงโม เถาจือก็คือลูกท้อ 木瓜 มะละกอ อิวจือ ส้มโอ สตรอเบอรี่ ลีจือก็คือลิ้นจี่ เจียจือก็คือมะพร้าว ลิงมง มะนาว ยังเถามะเฟือง 菠萝蜜 ขนุน 葡萄 องุ่น มังกัว มะม่วง ลีก็คือสาลี 榴莲 ทุเรียน หลงเอียน ลำไย 番石榴 ฝรั่ง เลียน อู ชมพู่ ซันจู มังคุด 橘子ก็คือผลส้ม 四季ก็คือน้อยนา 四枝ก็คือลูกพลับ 樱桃 เชอรี่ 凤梨 สับปะรด 苹果ก็คือแอปเปิ้ล 芭蕉ก็คือกล้วยน้ำว้า เซียงเจียวก็คือกล้วยหอม 红毛丹 เงาะ ฮามีกัว แคนตาลูป
เรามาทำแบบเรียนรู้ผลไม้ไปพร้อมๆ กันนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆ อ่านออกเสียงคำศัพท์ แล้วก็วงกลมรูปภาพตามคำศัพท์ที่เราอ่านนะคะ เฉาเหมย เฉาเหมยแปลว่าอะไรคะลูก เก่งที่สุดเลย แปลว่าสตรอเบอรี่ ถูกแล้วค่ะ วงกลมค่ะ ต่อไปนะคะ ลี่จี ลี่จีคือรูปอะไรคะลูก ถูกต้องแล้วค่ะ ลี่จีแปลว่าลิ้นจี่ วงกลมได้เลยค่ะ หน้าต่อไปเลยนะคะ หลงเหยียน หลงเหยียนแปลว่าอะไรนะ ใครรู้บ้างบอกหน่อยค่ะลูก ถูกต้องค่ะ แปลว่าลำไย วงกลมเลยค่ะ ต่อไปนะคะ สั้นจู สั้นจูคือรูปอะไรคะลูก เก่งที่สุดเลย ถูกต้องค่ะ แปลว่ามังคุด วงกลมได้เลยค่ะ หน้าต่อไปเลยนะคะเด็กๆ เหรียญอู้ เหรียญอู้คือรูปอะไรคะลูก เก่งที่สุดเลย ถูกต้องค่ะ แปลว่าชมพู่ วงกลมได้เลย ต่อไปนะคะ 番石榴 番石榴 คือรูปอะไรคะลูก ปรบมือให้ตัวเองดังๆ เลย ถูกต้องค่ะ แปลว่าฝรั่ง วงกลมเลยค่ะ หน้าต่อไปเลยนะคะ 西瓜 西瓜 คืออะไรคะลูก ถูกต้องแล้วค่ะ ปรบมือให้ตัวเองดังๆ เลย แปลว่าแตงโม วงกลมได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ 桃子 桃子 คือรูปอะไรลูก สุดยอด ถูกต้องค่ะ แปลว่าลูกท้อ วงกลมได้เลย หน้าต่อไปเลยนะคะ 柚子 柚子 คือรูปอะไรคะลูก ถูกต้องค่ะ แปลว่าส้มโอ วงกลมได้เลย ต่อไปนะคะ 木瓜 木瓜 คือรูปอะไรนะ เก่งที่สุดเลย ถูกต้องค่ะ แปลว่ามะละกอ วงกลมได้เลยค่ะ เด็กๆ จำคำศัพท์ได้บ้างไหมคะลูก หากใครจำได้แล้ว หมั่นฝึกฝนอีกนิดนะคะ เปิดเรียนเราจะได้พบกันค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะคะลูก เมื่อทำแบบเรียนแล้ว ถ่ายภาพอัดคลิปส่งให้คุณครูดูบ้างนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป 再见。